วิชาชีพการพยาบาลของไทยเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2429 โดยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานก่อตั้งโรงเรียนหญิงแพทย์ผดุงครรภ์และการพยาบาลไข้ขึ้นในโรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์แห่งแรกในประเทศไทยสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนกปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนพยาบาลและการผดุงครรภ์ให้มีมาตรฐานในระดับสากล ทรงวางรากฐานการพยาบาลไทยโดยส่งพยาบาลไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศด้วยทุนส่วนพระองค์และทุนของมูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าทรงเป็นพระมิ่งขวัญเป็นแบบอย่างอันประเสริฐและเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดของผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนหญิงแพทย์ผดุงครรภ์และการพยาบาลไข้ในปีพุทธศักราช 2456 และทรงสำเร็จการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2459 จากนั้นได้รับพระราชทานทุนการศึกษาจากสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยบอสตันณประเทศสหรัฐอเมริกา วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันพยาบาลแห่งชาติและตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการพยาบาลไทยอย่างหาที่สุดมิได้ตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจด้วยพระเมตตาในการพัฒนาสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของพระสกนิกรทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพียงใดโดยทรงเจริญตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนกหรือพระบิดาแห่งแพทย์แผนปัจจุบันและสาธารณสุข ด้วยพระวิริยะอุตสาหะสมเด็จย่าพระมิ่งขวัญพยาบาลทั่วไทย คณะรัฐมนตรีจึงได้มีความเห็นชอบให้วันที่ 21 ตุลาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นวันพยาบาลแห่งชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 เป็นต้นมาคณะกรรมการพยาบาลจังหวัดหนองคายได้ร่วมกันคัดเลือกพยาบาลดีเด่นทันตสาธารณสุขดีเด่นและตำรวจดีเด่นจังหวัดหนองคายประจำปีพุทธศักราช 2564 ดังนี้ 1. นางสาวสิริรักษ์บุญประกอบ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลหนองคาย ผลงานเด่น การพัฒนารูปแบบการประเมินความเสี่ยงจากการทำงานของบุคลากรในโรงพยาบาลหนองคาย ปี 2560 โรงพยาบาลนำร่องการดำเนินงานศูนย์สุขภาพดีวัยทำงาน Wellness Center การจัดบริการอาชีวอนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อม ผ่านการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานระดับดีเด่น ปี 2561 ถึง 2563 และปี 2564 ถึง 2566 คติการทำงานไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ใช้ความพยายามและเวลา 2. นางสาวเอ็มออน อดุลโภคาธร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้างานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล กลุ่มการพยาบาล โรงพยาบาลหนองคาย ผลงานเด่น รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การนำเสนอโดยบุคคล การประชุมวิชาการ ICN Forum ครั้งที่ 14 เรื่องการพัฒนาระบบป้องกันและควบคุมเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพ โรงพยาบาลหนองคาย ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2563 ผลการดำเนินงานดีเยี่ยม คณะทำงานการจัดการการดื้อยาต้านจุลชีพในโรงพยาบาลอย่างบูรณาการ หรือ AMR เขตสุขภาพที่ 8 Service Plan Focal Point ปี 2561 ถึง 2564 คติการทำงาน อิทธิบาท 4 ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา 3. นางสาวสุธารี ภัทรขจี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลหนองคาย ผลงานเด่น ทำ Work Instruction กรณีเกิดเหตุทะเลาะวิวาท และเหตุรุนแรงในหน่วยงานอุบัติเหตุฉุกเฉิน ปี 2563 ร่วมภารกิจพิเศษ เมอร์ส โรงพยาบาลสนาม จังหวัดสมุทรสาคร ปี 2564 ร่วมถอดบทเรียนกับสหวิชาชีพ เพื่อนำมาใช้เป็นโมเดลโรงพยาบาลสนามจังหวัดหนองคาย กรณีเกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 คติการทำงาน ทุกความพยายามอาจไม่นำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายาม 4. นางสำราญ เข็มพรมมา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อ ผลงานเด่น กรรมการทีมดูแลผู้ป่วย JCI เรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพ ปี 2552 ถึงปัจจุบัน ส่งเสริมพลังงาน งานอุบัติเหตุฉุกเฉิน ในโครงการเครื่องปรับอากาศเย็นสบาย ลดการใช้พลังงาน และการวิเคราะห์การใช้พลังงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าในหน่วยงาน ปี 2552 ถึงปัจจุบัน คติการทำงาน คิดดี พูดดี ทำดี 5. นางตติยา พันศักคู พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ศูนย์แพทย์ชุมชนท่าบ่อ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อ ผลงานเด่น รางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรังในชุมชน ในการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สุขภาพจิตในการดำเนินงานสุขภาพจิตและจิตเวช เขตสุขภาพที่ 8 ปี 2561 ณ จังหวัดสุโขทัย รางวัลผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุ Care Manager ดีเด่น ระดับจังหวัดหนองคาย ปี 2563 เกียรติบัตรพยาบาลต้นแบบ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อ ปี 2564 คติการทำงาน ได้ทำงานช่วยเหลือคนอื่น ถือเป็นเกียรติ ทำให้เรามีความสุข 6. นายธงกฎ อรกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานการพยาบาล โรงพยาบาลโพนพิสัย ผลงานเด่น โล่เกียรติคุณ และใบเกียรติบัตรการส่งเสริมสุขภาพวัยทำงาน เขตสุขภาพที่ 8 ด้านระบบบริการ ปี 2562 รางวัลชนะเลิศ R2R อันดับ 2 เรื่อง ผลการใช้โปรแกรม อาหารบำบัดสำหรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังในชุมชน ปี 2563 รางวัลชนะเลิศ R2R อันดับ 1 เรื่อง ผลการใช้แบบบันทึกการบริโภคอาหารตามหลักโภชนาการในหญิงตั้งครรภ์เสี่ยง เพื่อป้องกันทารกแรกเกิดน้ำหนักน้อย ปี 2564 คติในการทำงาน อุทิศตนเพื่อผลสำเร็จของงาน 7. นางสุภักดิ์ ติยประวัติ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมช้าง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนพิสัย ผลงานเด่น ตำบลจัดการคุณภาพชีวิต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เขตสุขภาพที่ 8 ปี 2562 รางวัลชนะเลิศวัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่น เขตสุขภาพที่ 8 ปี 2563 NCD Clinic Plus ระดับยอดเยี่ยม เขตสุขภาพที่ 8 ปี 2564 และเป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดระดับประเทศ คติการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด 8. นายจินดา จันภักดี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มการพยาบาล โรงพยาบาลศรีเชียงใหม่ ผลงานเด่น การป้องกันและลดการตายจากอุบัติเหตุทางถนน ระดับอำเภอ DRTI ปี 2564 คติการทำงาน ใส่ใจ ทำงานเป็นทีม และพัฒนาคุณภาพการทำงาน 9. นายอนิรุทธวังชัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มการพยาบาล โรงพยาบาลสังคม ผลงานเด่น กรรมการประกันคุณภาพการพยาบาล QA โรงพยาบาลสังคม กรรมการพัฒนาคุณภาพ HA โรงพยาบาลสังคม คณะกรรมการ Service Plan สาขาอายุรกรรม เซปซีด จังหวัดหนองคาย คติการทำงาน ซื่อสัตย์จริงใจ 10. นางพิราพร บุญแสนแผน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอกช้าง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสระไคร ผลงานเด่น รางวัลเล่าเรื่องดีเด่น วันวานที่ภาคเพียร สู่วันนี้ที่ภาคภูมิ ในโครงการถอดบทเรียน สังเคราะห์องค์ความรู้ เครือข่ายพยาบาลฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ ปี 2558 และได้จัดพิมพ์ในหนังสือ เรื่องเล่าวันวานที่ภาคเพียร สู่วันนี้ที่ภาคภูมิ ของเครือข่ายพยาบาลฟื้นฟู เขต 8 อุดรธานี การจัดการรูปแบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ระยะยาว R2R ปี 2561 ผลงานวิชาการ ผลของโปรแกรมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจในผู้ป่วยเบาหวาน ตำบลคอกช้าง อำเภอสักไคร ปี 2564 คติการทำงาน งานบางอย่างอาจจะยาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ 11. นางสาวพรพิมล เนตรแสงสี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรัตนวาปี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอรัตนวาปี ผลงานเด่น รับการตรวจเยี่ยมด่านชุมชนป้องกันอุบัติเหตุจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ปี 2564 ผ่านการประเมินมาตรฐานการจัดการอาชีวอนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อมระดับเขตสุขภาพที่ 8 ปี 2563 เกียรติบัตรพลังเครือข่ายหมออนามัยจัดการอุบัติเหตุทางถนนเพื่อขับเคลื่อนตำบลปลอดภัยเพื่อประเทศไทยเข้มแข็งจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพปี 2563 คติการทำงานใส่ใจและพัฒนาคุณภาพการทำงาน 12. นางสาวกนกวรรณ มินนรินทร์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการกลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลโพตาก ผลงานเด่นรับประเมิน NCD Plus ปี 2563 พัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินปี 2562 รับประเมินงานคุณภาพ HA ปี 2563 คติการทำงานใส่ใจและพัฒนาคุณภาพการทำงาน 13. นางสาววรรณภา เถื่อนลือชัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ฝ่ายเวชศาสตร์ครอบครัวและบริการด้านปฐมภูมิ โรงพยาบาลเฝ้าไร่ ผลงานเด่น พัฒนารูปแบบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ปี 2560 พัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง ปี 2564 คติการทำงานจงไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเอง 14. นางมยุรฉัตร อินทรโชติ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเดือ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองหนองคาย ผลงานเด่น ตำบลที่มีระบบการส่งเสริมสุขภาพดูแลผู้สูงอายุระยะยาว Long Term Care ในชุมชนดีเด่น ระดับเขตสุขภาพที่ 8 ปี 2564 ผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุ Care Manager ปฏิบัติงานดีเด่น ระดับจังหวัดหนองคาย ปี 2564 คติการทำงาน ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด 15. นางอัญญารัตน์ ถวิลรัตน์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหินโงม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองหนองคาย ผลงานเด่น รางวัลชมเชย ผลงานนวัตกรรม จากการประชุมวิชาการและนำเสนอผลงานวิชาการสาธารณสุขประจำปี 2563 เรื่อง การดูแลผู้ป่วยเบาหวานด้วยนวัตกรรม ทำนายเบาหวานด้วยกระดานหวานไหม เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลสะสมฮีโมโกลบิน A1C ของผู้ป่วยเบาหวาน รับยาคลินิกเบาหวาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล คติการทำงาน งานพยาบาลอาจจะยาก แต่คำว่ายากไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ ต้องมีใจรักเสียสละ และเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน 16 นายวิเชียร วงศ์พนากร ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานทันตกรรม โรงพยาบาลพลพิสัย ผลงานเด่น รับพระราชทานโล่การปฏิบัติงาน กิจการแพทย์อาสาในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารของประเทศมา 30 ปี ในปี 2555 คติการทำงาน ให้บริการดูแลรักษาประชาชน และมีความมุ่งมั่น พร้อมจะทำงานบริการให้ลุล่วงไปด้วยดี 17 นางสาวหาดแก้วเจริญผล เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกองนาง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าบ่อ ผลงานเด่น งานวิจัย เรื่องความรู้ ทัศนคติ และการปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพช่องปาก ของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ ปี 2555 นักกีฬาตัวแทนเขตสุขภาพที่ 8 แข่งขันกีฬาบาสเกตบอลหญิง กีฬาสาธารณสุขสามัคคี ครั้งที่ 35 จังหวัดนนทบุรี ปี 2557 คติการทำงาน จงทำงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ใส่ใจในการให้บริการ ด้วยรอยยิ้ม ด้วยมิตรภาพ และด้วยใจ 18 นางนงนุชผิวเหลือง ผู้ช่วยทันตแพทย์ กลุ่มงานทันตกรรม โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อ ผลงานเด่น หัวหน้าผู้ช่วยทันตแพทย์ ช่วยงานผ่าตัดทางศัลยกรรมช่องปากที่ยากได้สำเร็จ ร่วมพัฒนาการจัดเก็บวัสดุทางทันตกรรมให้พร้อมใช้งาน คติการทำงาน ยิ้มได้ทุกสถานการณ์ มุ่งมั่นการทำงาน ด้วยการให้บริการแบบประทับใจ 19 สิบตำรวจเอกจักริดสอนวงศ์ เจ้าหน้าที่งานพยาบาล กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 245 จังหวัดหนองคาย ผลงานเด่น ร่วมปฏิบัติงาน หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว คติการทำงาน รับผิดชอบงานที่มอบหมายให้ดีที่สุด สนุกกับงานที่เราทำ พัฒนาตนเอง ด้วยความมุ่งมั่นในวิชาชีพ พวกเราทุกคนต่างร่วมกันตั้งปณิธาน ปฏิบัติภารกิจตามรอยเบื้องพยุคลบาทตลอดไป สมกับคำขวัญวันพยาบาลแห่งชาติที่ว่า การพยาบาลก้าวไกล เพราะน้ำใจเราพยาบาลเสียสละและบริการตามปณิธาน สมเด็จพระบรมราชชนนี